กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับ แล้วก็ผม FRESER นะครับ วันนี้ มานอนชิวๆอยู่โซนฟรีสไตล์นะ เดี๋ยวจะไปปั่นคนละ มาฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเกรียนคนกันนะครับผม ตามผมคลิปเลยนั่นแหละนะครับผม ไป เดี๋ยวเราจะไปจัดการเอง มีคนไหมนะ อ่ามีสาววิ่งมา โยโย่ว่าไงจ้าแม่สาวน้อยจ๋า มา เดี๋ยวเราจะถามเข้าไปนะครับ ตามบทความที่ว่า เอาเฮ้ย หนีเฉย หนีเฉย เฮ้ยอย่าหนีดิ เออ เฮ้ยอย่าหนี ไป บทความจัดมา
เป็นหน้าสุดท้าย
เป็นหน้าสุดท้ายของ <laughs> มันจะมีคนต่อให้ผมป่ะ มา ต่อไหมต่อไหม <laughs> เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำ เอาต่อต่อต่อ <laughs> มันจะมีคนต่อให้หรือเปล่า เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เกือบทั้งปี เรื่องความรัก ไม่ค่อยจะดี เอา เอามาดิ ใครลืมคนนั้นแพ้บอกเลย
มา เอาฮะจังหวะนี้มีกองเชียร์ เชียร์อยู่ด้านรอบข้างฮะ
เขา อะอะไรจะดี อะไรจะดีอะเดี๋ยวนะ เออเอาต่อให้เหรอเออเนี่ย <laughs> ดูสิ เอาละฮะเจอสาวสวยต่อเพลงให้ผมได้ ไปถ้าเขาบอกว่าลืมคือเขาแพ้อะเอาดิ เอาหมดยัง หมดยัง โอ้ยจะบ้าตายโอเคเดี๋ยวไปคนใหม่เลยนะครับไปรอบต่อไป หาคน อ่าคนไหนดีวะ คนไหนน่าจะร้องเพลงเป็นคนนี้หรือเปล่า ว่าไงจ้าแม่สาวน้อยจ๋า ถามไป เป็นหน้าสุดท้ายของ ตอบได้เปล่า เอาเอาเอา วิ่งเข้ามาอยากออกคลิปก็วิ่งเข้ามา เข้ามาดิ อ่าปฏิทินตอบได้อ่ะ ปีนี้ช้ำ อ่ะเอาเกาไข่ดิ <laughs> เกาไข่ไปดิ อ่ะ เข้ามา ปีนี้ช้ำ ก็จะตอบว่าเกือบทั้งปีหรือเปล่า เอาว่าใส่ตะมะเข้ามาครับผมจังหวะนี้ เอาลืม <laughs> แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว ฮ่า ฮ่า มา ถ่ายคนต่อไป
เราจำได้
เราจำได้โอเคมา มา ถ่ายไป เป็นหน้าสุดท้ายของ เป็นหน้าสุดท้ายของเอ้าคนนี้ตอบซะงั้นอุ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เอาปฏิทินคนละอย่างกันแล้วโอ้โห ปีนี้ช้ำ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี
อ่ะทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี อ่าตอบมาละ เรื่องความรัก ไม่ค่อย จะดี อ่ะ เขาจะตอบให้ผมเลยป่ะ เขาจะตอบว่ายังไงนะเอาจะดีเออเออต่อจะดีให้ แต่ธันวามันหนาว ต่อได้ไหมต่อได้ไหม เออเอาทุกทีเออ เอา มาดีครับต่อได้เปล่า <laughs> ลุ้น ลุ้นจัด
พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก
พูดเรื่องเข้าดาวหน้าตลก มองตัวเองเอา กัน
เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี
เห็นเธอกับเขา รักจนขาปีโอ้โหชนะไปครับโอ้โห ไอ้คนป่าก็ได้มารู้ว่าจะมาทำคลิปใช่ไหมไอ้สองคนนี้ มาทำคลิปต่อ เป็นหน้าสุดท้ายของ จะเอาเพลงอะไรมาวะ มาดูดิมันจะเกลียนผมปะเนี่ย ไอ้หยัง <laughs> โอ้โห ต่อเพลงต่อเพลง ต่อเพลง ต่อเพลง <laughs> ต่อเพลงกันครับ โอ้คนป่า คนป่า คนป่าไม่น่าจะเคยฟังนะผมว่าตอแหลเหรอ <laughs> บอกว่าต่อเพลงมันบอกว่าตอแหลอะไรวะเฮ้ย ไอคนป่าบ้าบอ คนนี้เป็นหน้าสุดท้ายของคนไหนจะตอบ เอาลืมแพ้แพ้ไปกินนี่ แพ้จ้า โอ้ยเขาชกผมเออ หมัดหนักจังโอ้ผู้หญิงคนนี้เกาไข่โชว์ วิ หัวขาดว้าว แม่หมัดหนักหมัดหนัก หมัดหนักหมัดหนักแล้วคนป่าพวกนี้มันทำอะไรกันนะเฮ้ย เผาหำมาเลย เผามาดิ เป็นหน้าสุดท้ายของ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี
โอ้โหมี
ไปรักกันไกลๆ
โอ้โหมีท่าด้วยอ่ะ <laughs> ปลอบใจแล้วกันพ่อหนุ่ม เออ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี
โอ้ชนะโอ้ยโอ้มีท่าด้วยโอ้ เอา ไอ <laughs> ชนะค่ะเย้สัตว์เอ้ยดีใจ โอเคตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามแชทโลกกันบ้างว่าแชทโลกนั้นมีคนรู้จักเพลงเพลงนี้หรือเปล่า ปั๊บ เป็นหน้าสุดท้ายของ มันต้องมีคนตอบมา ปฏิทินอ้าว เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินอะไรบ้าง <laughs> มาเกือบทุกปี อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ดูดูดูต่อที่แชทโลก เหลือความรักไม่ค่อยจะดีอ้าวอ้าวอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยก็มา อ้าวมีแล้วเฮงซวยต่อมา
สวัสดีครับประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน
เมื่อกี้นายว่ายังไงนะสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยนั่นเหรอ <laughs> เดี๋ยวฉันก็จะชกเอาซะหรอก <laughs> เมื่อกี้เซตามะพูดนะไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วผมก็จะไปนอนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมอาจจะห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าติดงานนะครับผมงานเยอะท่วมหัวนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที